สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะวันนี้นะคะ ก็เข้าครัวนะคะ ก็พอดีวันนี้นะคะ เราก็แวะซื้ออาหารทะเลนะคะ ก็สดๆใหม่ๆนะคะ ก็คือแบบเหมือนอาหารทะเลสัญจรนะคะ <laughs> เขามาจังหวัดละ5 วันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยได้แวะซื้อนะคะ อันนี้คือ แอนแอน หอยแมงภู่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อเยอะเอาอย่างละนิดละหน่อยพอนะคะ เพราะว่ามันจะได้กินหลายๆอย่าง <laughs> อันนี้ก็เป็นปู <laughs> ยังไม่แกะ นี่ปูไข่นะคะ เดี๋ยวเราแกะแล้วจะเอาหน้าตามาให้ดูนะ <laughs> อันนี้หอยหวาน เห็นบ่าวเบียร์บอกว่ามันอร่อยนะหอยหวาน เขาเอามาขายก็โลละประมาณ190 บาท อันนี้คือหอยแครงของโปรดบาเบีย ยังไม่สุกนะทุกคน เดี๋ยวค่อยลวกนะคะ เดี๋ยวจะลวกแล้วล่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ของเด็ดของดีของอร่อย ซีฟู้ด พริกสดๆ ผลิตภัณฑ์สดๆจากบ้านเรานะคะ มีต้นหอมก็ปลูกเองนะคะ แล้วก็พริกก็ไปเก็บมานะคะ ให้แม่ไปเก็บมา แล้วก็ตะไคร้บ้านเรานะคะ ก็ไปเก็บมาข้างบ้านนะคะ <laughs> ได้กินผลิตภัณฑ์ที่เราปลูกไว้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ขนาดใบโหระพานี้ก็แม่เป็นคน เอากิ่งมานะคะ ไปชำไว้นะคะ งามมากเลยทุกคนนี่ แล้วเราก็จะได้แบบเอามานึ่งใส่หอยนะคะ หอมมากฟินฟิน ต้นหอมก็ปลูกเอง <laughs> นี่ค่ะ ปลูกเอง หอมฟินฟิน แต่ผักก็ซื้อเพิ่นมาอยู่นะสลัด <laughs> ไม่ได้ปลูกเองอันนี้นะซื้อมานะคะ นี่เลยค่ะเตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เหลือ เดี๋ยวเราจะไปเป็นคนดังกันนะคะ ก็คือไปดังไฟนั่นเองนะคะ เราจะไปดังไฟเรามีไฟแช็กไหมเนี่ย ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปดังไฟ ย่างกุ้งกันนะคะ ว่าเดี๋ยวก็ เอ้า เรายังไม่ได้เปิดไฟให้พี่มังคุด แย่แล้ว แม่ลืมมาเปิดไฟให้พี่มังคุดได้ไงเนี่ย พี่มังคุด แม่ทำไมลืมมาเปิดไฟให้พี่มังคุด <laughs> ติ๋วต้องไปย่างกุ้งนะคะ เพราะว่ามันเป็นกุ้งแม่น้ำเรากินได้นะคะ แต่ว่าอะไรที่มันแช่ฟอร์มาลีนมาเราก็จะไม่ได้กิน <laughs> อันนี้ก็คือโต๊ะใหม่ ก็น่าจะไม่แน่ใจว่าจะมากินตรงนี้นะคะ น่าจะไปกินข้างในเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ กลัวลูกเป็นหวัด เดี๋ยวเราก็ไปดูก่อนนะคะ มุมปิ้งย่างอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห เตาไม่ได้เลยใกล้มาก ต้องรอคุณพ่อมาแล้วมั้งเนี่ย ยกไม่ได้หรือจะแบกตรงนี้มาตั้งนี้ ปิ้งๆแล้วก็กินไปด้วยก็ดี <laughs> แต่ว่ามันก็ลมนิ่งๆเนาะ ไม่เยอะมาก แต่ก็ลม แต่ก็ลม มันต้องแบกเตาออกมานะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะคะ ต้องหาไฟก่อนหรือเอาไฟแช็กมา ก็เดี๋ยวเตรียมกับข้าวนะคะ อู้มีอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ยังไม่นำเสนอ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ มันก็อร่อยมากเลยนะคะ กุ้งก็หวาน ปูก็หวานมาก เพราะว่ามันสดๆ มีอีกหนึ่งเมนูเลยค่ะ ที่เรายังไม่นำเสนอนะคะ ครูติ๋วก็แบบโทรมๆนิดนึง <laughs> เพราะเลี้ยงลูกนะคะ นี่ค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา บายเชฟจอมแจ่มนะคะ <laughs> อันนี้ก็น่ากินมากนะคะ ตู้เย็นของเราถึงจะใหญ่แต่ก็ของเต็มเหมือนเดิม <laughs> ก็เอาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลวกหอยไว้นะคะ โอเคนะคะ ก็ เดี๋ยวตอนปิ้งกุ้งจะเอามาฝากทุกคนนะคะ